มื้อเช้านะคะถือว่าเป็นมื้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แต่คนส่วนใหญ่ค่ะมักไม่มีเวลาค่ะ เพราะต้องเร่งรีบนะคะออกไปทำงานค่ะ แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้นะคะแวร์มีเมนูที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น และก็ทำให้คุณนะคะ ได้มื้อเช้านะคะ ที่แสนอร่อยอิ่มท้อง พร้อมลุยงานค่ะ เพียงแค่คุณมีผลิตภัณฑ์จาก YoungerFarm ตัวนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าแวร์มีติดบ้านตลอดเลย เพราะมันทำให้แวร์ใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ และนี่นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆ ที่แวร์ทำกินเป็นมื้อเช้าในทุกๆวันค่ะ กราโนล่าธัญพืชอบกรอบจาก YoungerFarm ทานคู่กับอะไรก็อร่อยนะคะ ด้วยการผสมผสานความอร่อยจากข้าวโอ๊ตข้าวกล้องคีนัวสามสีและธัญพืชต่างๆ และก็ยังมีผลไม้แท้ๆนะคะ ที่ทางแบรนด์เขาคัดสรรมาอย่างดี ต้องบอกว่าลงตัวมากๆ ไม่หวานจนเกินไป ใครที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ ต้องชอบแน่นอนค่ะ ตัวนี้มีไฟเบอร์สูงช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ไม่ใส่สีและกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ ไม่ผสมนมเนยไข่ แป้งสาลี และไม่ใส่วัตถุกันเสีย สายวีแกน เจ อิสลามก็สามารถทานได้นะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ง่าย ๆแล้วนะคะที่ Big C ค่ะ และเมื่อ week ที่ผ่านมาแวร์ก็ได้ไปสอยมาเพิ่มแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเริ่มต้นวันดีๆ ก็อย่าลืมเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์จาก YoungerFarm กันนะคะ